โย่กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมเฟ FRESER กับเกม ROV กันอีกแล้วนะครับซึ่งคลิปนี้เราจะมาตามหาผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วละกันนะครับว่าเขาจะยังใช้ชื่อเดิมอยู่หรือเปล่าเนาะก็เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่ผมไปตามหาผู้เล่นเมื่อ 6 ปีที่แล้วเมื่อประมาณ 5 เดือนก่อนที่ผมปล่อยไปนะครับกระแสตอบรับก็ค่อนข้างจะดีนะขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามแล้วก็รับชมกันมาทาง YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะเอาเป็นว่าวันนี้เราจะไปตามหาผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามแล้วกันว่าพวกเขาเหล่านั้นจะยังใช้ชื่อเดิมอยู่หรือเปล่านะครับฝากกดไลค์คนละ1ไลค์แล้วตามผมไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่หน้าประวัติการเล่นของผมเมื่อ 6 ปีที่แล้วแล้วกันนะฮะตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 5 ปี 2018 ซึ่งผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามคนแรกที่เราจะไปตามหาเขานั่นก็คือคุณฟักนั่นเองครับ FUCCK นะถ้าถามว่าทำไมพี่ไม่ไปตามหาคนที่เล่นซิลล่ะครับพี่คือก็ดูชื่อหน่อยฮะ ชื่อเขามันไม่เป็นตัวอักษรนะครับผมทำให้ผมไม่สามารถที่จะค้นหาชื่อแบบนี้ได้แหละมันยากจริงๆนะครับผมเอาเป็นว่าเราจะตัดซิลออกแล้วก็มาตามหาผู้เล่นคนที่เล่นโมทอสละกันนะครับผมและเพื่อความรวดเร็วนะครับชื่อแต่ละคนผมได้คัดลอกไว้หมดแล้วเพียงแค่กดวางแล้วก็กดค้นหาเลยเฮ้ยเจอเฉยนะครับ นี่คนแรกเลยเนี่ยคุณฟักนะครับผมเลเวล30แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูหน้าโปรไฟล์เขาแล้วกันว่าเขายังเล่นอยู่หรือเปล่านะครับ โอ้โหเล่นโบทอสติดอันดับที่ 19 ของตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมหาสารคามซะด้วยดูดิเล่นไปทั้งหมด 4,171 อัตราชนะ 49.2% rank ปัจจุบัน rank Bronze ฮะและ rank สูงสุดเป็น Commander ส่วนฮีโร่ main หลักของเขานะครับก็จะเป็นโมทอสบาลอตอเลสเตอร์เคลสนะแล้วก็แวนยอนนะครับผมก็จะมีแต่ฮีโร่ตัวเก่าๆทั้งนั้นซึ่งถ้าให้ผมเดานะเขาอาจจะเลิกเล่นไปแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาดูประวัติการเล่นของเขาแล้วกันนะครับโอ้โหแพ้4ตาติดนะตั้งแต่วันที่ 29 เดือน 7 ปี 2019 นะครับโอ้โหเกือบจะ 5 ปีแล้วนะเนี่ยสรุปแล้วคุณฟักนะครับผมไม่ได้เล่นเกม ROV มาประมาณ 4 เกือบจะ 5 ปีแล้วนั่นเองนะครับซึ่งเขาก็ยังใช้ชื่อ FUCCK เหมือนเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนอะไรและผู้เล่นคนต่อไปที่เราจะไปตามหานะครับนี่ก็คือคุณก้องคนที่เล่นยอนนะฮะได้ MVP ไปสำหรับฝ่ายตรงข้ามนะเดี๋ยวเราจะไปค้นหาชื่อของเขากันดูนะครับว่าเขาจะยังใช้ชื่อนี้อยู่หรือเปล่าและเขาจะยังเล่นเกม ROV อยู่ในปัจจุบันหรือไม่งั้นตามไปดูกันเลยครับคุณก้องฮะ มีหรือเปล่า ไม่พบผู้เล่นดังกล่าวฮะโอ้โหแสดงว่าน่าจะเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะครับผมสำหรับคุณก้องซึ่งผมก็คาดว่าผู้เล่นเก่าหลายท่านอาจจะเปลี่ยนชื่อกันไปเยอะพอสมควรนะครับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามคนต่อไปที่เราจะไปตามหานะครับผมนั่นก็คือคุณแบงค์แชทนูตนะครับไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะซึ่งเขาคนนี้เล่นเป็นเซฟิตนะครับผมได้คะแนนไป 7.4 มาดูกันว่าคุณแบงค์แชทนะครับเขาจะยังอยู่หรือเปล่าอ่ะเราจะกดค้นหาเลยแล้วกันนะครับ โอ้โหไม่พบผู้เล่นดังกล่าวเลยคือส่วนมากเราจะเจอแต่ผู้เล่นที่แบบเขาก็เลิกเล่นไปนานแล้วอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนชื่อเท่าไหร่ต่อไปนะครับผู้เล่นคนสุดท้ายของเกมนี้จะเป็นคุณตูมเจ๋งหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราจะลองไปค้นหาเขาดูแล้วกันว่าเขาจะยังเล่นเกม ROV อยู่หรือเปล่าชื่อเขาอ่านว่าตูมเจ๋งหรือเปล่าใช่ไหม <laughs> ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันโอเคเราจะกดค้นหาเลยเฮ้ยมีเฉยมีฮะทุกคนแล้วแบบเป็นโปรไฟล์แบบอันนี้ด้วยแล้วเป็นผู้หญิงนะครับนี่เขาบอกเพศด้วยนะครับ rank Diamond IV กดเข้ามาดูฮะมีบัตเตอร์ไฟนะครับโมทอสกับแวนนะฮีโร่หลักที่เขาแสดง rank ปัจจุบันเป็น rank Bronze นะครับส่วน rank สูงสุดเป็น Diamond เล่นไปทั้งหมด 2,570 ตาอัตราชนะ 45.9% ฮีโร่24 skin 38 นี่ฮะฮีโร่ของเขาบัตเตอร์ไฟโมทอสแวนยอนซานิทาร่าอลิสเตอร์กิลเดอร์โอ้โหนี่ก็มีแต่ฮีโร่เก่าๆทั้งนั้นนะครับมาดูหน้าประวัติการเล่นของเขากันบ้างนะครับผมโอ้โหเล่นล่าสุดก็ชนะไปนะนอกนั้นก็จะแพ้บ้างชนะบ้างนะครับมาดูตาที่เล่นล่าสุดกันดีกว่านะครับว่าเขาเล่นตั้งแต่ตอนไหนโอ้โหตั้งแต่วันที่8เดือน6 2020นะครับอันนี้ก็จะประมาณ 3-4 ปีเนาะเอาจริงนะคือผมดูรูปโปรไฟล์ตอนแรกนึกว่าเขายังเล่นอยู่ในปัจจุบันแต่พอมาดูประวัติการเล่นแล้วเลิกเล่นไป 3-4 ปีแล้วสำหรับคุณตูมเจ๋งนะ ตาต่อมาที่เราจะมาตามหาผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามกันนะครับผมซึ่งเกมนี้เป็นเกมตั้งแต่วันที่ 26 เดือน 5 ปี 2018 นั่นเองครับซึ่งผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามที่เราจะไปตามหาคนแรกนะครับนั่นก็คือคุณพี่เอ็มขยับซอยมาดูกันว่าคุณพี่เอ็มขยับซอยจะยังใช้ชื่อนี้อยู่หรือเปล่านะครับไม่พบผู้เล่นดังกล่าวโอเคแสดงว่าเขาน่าจะไปเปลี่ยนชื่อแล้วนะแต่ก่อนชื่อแบบนี้ก็มันก็ฮิตกันแหละนะครับผมไม่มีแล้วและผู้เล่นต่อมานะครับผมที่เราจะไปตามหาเขากันนะฮะนั่นก็คือคุณ FL หนูน้อยนั่นเองมาดูกันว่าเขาจะยังเล่นอยู่หรือเปล่านะครับอ่ะ FL หนูน้อยนะครับนี่กดตกลงและค้นหาเลยโอ้โหไม่มีฮะน่าจะเปลี่ยนชื่อไปอีกคนแล้วคนต่อไปนะครับคุณการกี้นะคนที่เล่นแวนนะครับผมอ่ะไปตามหากันเลยดีกว่าคุณการกี้ทีทีจะมีหรือเปล่าไม่มีอีกคนนะโหน่าเสียดายจริงๆเล่นคนต่อไปฮะเบียร์ซื่อซื่อนี่ <laughs> ชื่ออะไรวะเนี่ยโอเคไปตามหากันเลยครับมาดูว่าคุณเบียร์ซื่อๆนี่จะอยู่หรือเปล่านะครับผม ไม่พบผู้เล่นดังกล่าว โอ้นี่คนที่4แล้วนะเนี่ยมากันที่ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามคนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือคุณสุรเดช28นั่นเองคนที่เล่นเทลแอนนาสฝั่งตรงข้ามนะครับมาดูกันว่าเขาจะยังเล่นอยู่หรือเปล่ามาลุ้นกันครับคนสุดท้ายของตานี้ ไม่มีอีกแล้วโอ้โหตานี้ไม่มีทั้ง5คนเลยอ่ะเหลือจะเชื่อ และเกมต่อมานะครับผมวันที่ 26 เดือน 5 ปี 2018 ซึ่งเกมนี้เราจะไปตามหาคนที่ชื่อคุณพลอยลาวนะครับ 3159 มาดูกันว่าคุณพลอยจะยังอยู่หรือเปล่าไม่พบผู้เล่นดังกล่าวฮะโอ้โหหายไปแล้วต่อไปครับคุณใจโลเลนะคนที่เล่นแวนนะฮะโอ้โหไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะยังอยู่ไหมนะชื่อแบบนี้น่าจะเปลี่ยนบ่อยเฮ้ยชื่อเขาอ่านว่าใจโลเล่หรือว่าใจโลเลวะโอเคลองใจโลเล่ก่อนละกันนะครับ มีไม้เอกอันนี้มีไม้เอกกดดูฮะ ไม่พบผู้เล่นดังกล่าวลองลบไม้เอกออกแล้วกันนะครับ ว่าจะเจอไหม โอเค <laughs> ไม่พบอีกแล้วอะเรื่องคนต่อไปนะครับผมคุณจอยชินนะที่เล่นรอเรียวนะครับผมอ่ะไปดูกันว่าเขาจะยังเล่นอยู่หรือเปล่าลุ้นว่าคุณจอยชินจะยังเล่นอยู่ อ้าว ไม่มีอีกคนนะต่อไปครับขุนช้างก็มีหัวใจมาตามหาท่านขุนช้างแล้วกันนะครับว่ามีหรือเปล่าไม่พบผู้เล่นดังกล่าวครับแสดงว่าเปลี่ยนชื่อใหม่ไปอีกคนแล้วและคนสุดท้ายของตานี้นะครับเรียกซีเดี๋ยวก็หันคุณซี ไม่หันเลยไม่มีฮะ มากันที่เกมสุดท้ายด้วยครับผมตั้งแต่วันที่ 8 เดือน 4 ปี 2017 หรือเมื่อประมาณ 7 ปีที่แล้วนั่นเองนะครับมาดูกันว่า 7 ปีที่แล้วนั้น พวกเขาจะยังใช้ชื่อเดิมอยู่หรือเปล่านะครับงั้นเราจะไปตามหาคนแรกกันเลย ผู้เล่นคนแรกที่เราจะไปตามหานะครับนั่นก็คือปีศาจสุราตามหารักคนที่เล่นมาลอดนั่นเองมาดูกันว่าปีศาจสุราตามหารักจะยังอยู่หรือเปล่า เฮ้ยยังอยู่ rank Silver 1นะครับผมเลเวล30 แล้ว เดี๋ยวเราจะกดเข้าไปดูโปรไฟล์ของเขาแล้วกันว่าเขาจะยังเล่นอยู่หรือเปล่ามีฮีโร่แวนนะครับมาลอดกิลเดอร์ rank ปัจจุบัน rank Bronze นะ rank สูงสุดเป็น rank Gold นะครับ เล่นไปทั้งหมด 681 ตาอัตราชนะ 45.4% ฮีโร่ 11 skin 5 มาดูที่ฮีโร่กันบ้างครับผมฮีโร่มี 11 ตัวนะของเขานะครับผมอ๋อก็ไม่ค่อยมีฮีโร่เยอะเท่าไหร่นั่นก็จะมีแต่ตัวละครเก่าๆทั้งนั้น ส่วนประวัติการเล่นของเขานะครับวันที่ 9 เดือน 4เหรอล่าสุดเล่นมาเยอะอยู่นะส่วนมากก็จะมีแต่ carry นะครับโอเค ดูอันนี้แล้วกันนะ โอ้ตั้งแต่ปี 2020 นะครับวันที่ 9 เดือน 4 ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเลิกเล่นไปแล้วนะครับเมื่อ 4 ปีที่แล้วนั่นเองสำหรับรหัสปีศาจสุราตามหารักอ่ะเดี๋ยวเราจะกดไลค์ให้เขาแล้วกันนะครับผมเป็น 35 เนาะนี่ว้าเป็นไงสุดจัดไปละและผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามคนต่อมานะครับนั่นก็คือคุณสุภชัยเอโอซานะครับผมคนที่เล่นไวโอเลตแล้วก็ได้ MVP ไปของฝ่ายตรงข้ามนะเอาว่าเราจะไปตามหาเขาแล้วกันว่าเขาจะยังเล่นรหัสนี้อยู่หรือเปล่า หรือเขาจะเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะครับตามหาคุณสุภชัยนะครับว่าจะยังเล่นอยู่หรือเปล่า เฮ้ย เอาว่าเจออีกแล้วนะครับ คนที่ 2 ของเกมนี้นี่ฮะ rank ปัจจุบัน rank Bronze เนี่ย rank สูงสุดเป็น rank Platinum เล่นไปทั้งหมด 1,258 ตาอัตราชนะ 51.1%ฮีโร่ 21 skin 13 ขอบอกเลยว่าเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วอ่ะการเล่น rank อย่างขึ้น Diamond ขึ้นแพลตินัมแบบเนี้ยยากแล้วนะ คือการไต่ rank ไม่เหมือนสมัยนี้ครับ ขึ้นง่ายมากๆ แป๊บเดียวก็ Commander Con แล้ว มาดูฮีโร่ของเขากันบ้างนะครับว่ามีตัวอะไรกันบ้าง เฮ้ยเดี๋ยวมีเฮเลนด้วย นี่ฮีโร่ตัวใหม่นะแสดงว่าเขายังเล่นอยู่ปะเนี่ย5ตาหลังสุดชนะหมดเลย ไหนดูดิว่าเล่นตอนไหน วันที่ 5 เดือน 2 2024 เฮ้ย ปีนี้เลยนะ เนี่ย ไม่นานมานี้เอง และนี่ก็แสดงว่าเขาใช้ชื่อเดิมตั้งแต่ 7 ปีที่แล้ว ยังเล่นมาจนถึงปัจจุบันนี้ โดยไม่เคยเปลี่ยนชื่อเลยฮะโอ้ย เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย ซึ่งวันที่ผมอัดคลิปนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ ซึ่งก็ห่างจากวันที่เขาเล่นนั้นประมาณ 6 วันนั่นเองครับ และในคลิปนี้เราก็ตามหาผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามที่ยังเล่นอยู่ในปัจจุบันแถมไม่เปลี่ยนชื่อเลยตั้งแต่ 7 ปีที่แล้วนะครับผมได้อย่างสำเร็จ วันนี้ภูมิใจมากเลยอ่ะไม่คิดว่าเขาจะยังใช้ชื่อเดิมเมื่อ 7 ปีที่แล้วอยู่เลยในปัจจุบันนี้ คุณคือผู้เล่นในตำนาน ROV จริงๆฮะยอมรับเลยเดี๋ยวผมจะกดไลค์ให้เขาแล้วกันนะครับเป็น 1077 โอเค ผมหวังว่าคุณสุภชัยจะได้เห็นคลิปวิดีโอนี้นะผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามคนต่อไปเลยครับผมนั่นก็คือคุณซีเอิร์ธนั่นเองหวังว่าคุณซีเอิร์ธจะยังเล่นเกม ROV อยู่ในปัจจุบันนะโอเคตามหากันเลยครับ เฮ้ยเจออีกแล้วนี่คนที่ 3 ของเกมนี้นะครับผม rank Platinum 3ซะด้วยโหคุณซีเอิร์ธเลเวล30นะครับผมประมาณครึ่งๆเนาะ rank ปัจจุบัน rank Bronze นะครับส่วน rank สูงสุดเป็นแพลตินัมเล่นไปทั้งหมด 1,591 ตาอัตราชนะ 49.2% ฮีโร่18 skin 16 ส่วนนี้ก็จะเป็นฮีโร่ของเขานะครับผมก็จะมีแต่ฮีโร่เก่าๆเลยมาดูหน้าประวัติการเล่นกันบ้างครับผมเล่นล่าสุดแพ้นะฮะ4ตาติดโหอันนี้ก็ชนะรัวๆนะส่วนมากก็เล่นนาตาย่านะครับอ่ะมาดูกันว่าเกมนี้เล่นไปตั้งแต่ปีไหนวันที่ 18 เดือน 3 2020 นะครับ3 ปีผ่านไปเขาก็ยังใช้ชื่อ C Earth เหมือนเดิมนะตั้งแต่ปี 2017 ถึงปี 2020 ซึ่งเขาก็ได้หายไปเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับผมเล่นล่าสุดก็ตั้งแต่ปี 2020 เลยผู้เล่นคนที่ 4 นะครับโอ้ my god อันนี้คือชื่อของเขานะ <laughs> มาดูกันว่าคุณโอ้ my god จะยังอยู่หรือเปล่านะครับลุ้นกันฮะ นี่เป็นไงโอ้ my god ยังอยู่ด้วย rank Commander 3นะครับแสดงว่าปัจจุบันน่าจะเล่นอยู่นะมาส่องดูโปรไฟล์ของเขาดีกว่านะครับโอ้โห rank ปัจจุบัน rank Commander นะครับ rank สูงสุดเป็น rank Conqueror ซะด้วยเล่นไปทั้งหมด 3,666 ตาอัตราชนะ 52.8% ฮีโร่83 skin 114โอ้โห โคตรเยอะเลยตั้งแต่ที่หามาเนี่ยคนนี้น่าจะมี skin เยอะที่สุดแล้วนะครับรวมถึงฮีโร่ด้วยตั้ง83ฮีโร่เนี่ยเดี๋ยวเราจะส่องประวัติเขาอีกนะครับ เอ้า ปิดไว้นะครับผมโอ้โหตั้งค่าความเป็นส่วนตัวไว้เสียดายนะฮะผู้เล่นคนนี้เขาปิดไว้แต่คาดว่าเขาน่าจะเล่นอยู่ในปัจจุบันนะฮะสำหรับคุณโอ้ my god เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นนะครับผมที่เขายังใช้ชื่อเดิมเมื่อ 7 ปีที่แล้วอยู่แต่เราไม่สามารถที่จะดูฮีโร่ของเขาได้นะครับผมแล้วก็ดูประวัติการเล่นของเขาด้วยผมจึงพอจะเดาได้ว่าเขาเล่นถึง rank Commander ปัจจุบันนี้ก็แสดงว่าน่าจะยังเล่นอยู่แหละเอาเป็นว่าเราจะ add เขาไปเป็นเพื่อนแล้วกันนะครับและผมหวังว่าคุณโอ้ my god จะเห็นคลิปวิดีโอนี้ถ้าเห็นผม add ไปเป็นเพื่อนนะและผู้เล่นคนสุดท้ายของตานี้นะครับนั่นก็คือคุณกอกองซะด้วยนะเอาเป็นว่าเราจะไปตามหาคุณกอกองแล้วกันนะครับว่าปัจจุบันนี้เขาจะยังเล่นอยู่หรือไม่นี่ฮะกอกองซะด้วยโอเคจากนั้นเราก็จะกดค้นหาเลยปั๊บ เอามีอีกโอ้โหคือตี้นี้หาครบหมดทุกคนเลยนะครับผมคือมันโคตรสุดยอดอะเท่าที่หามาวันนี้ทุกคนเลเวล30หมดเลยนะไม่มีต่ำกว่า30เลยนะครับแต่ส่วนมากหลายรหัสก็น่าจะเลิกเล่นไปหรือไม่ก็เปลี่ยนชื่อนะครับโอ้ฮีโร่12 skin 2นะครับผม ถือว่าน้อยนะฮีโร่หลักที่ใช้บ่อยนะครับผมไม่มีประวัติการเล่นก็ไม่มีฮะเหมือนเป็น ID ที่ถูกทิ้งร้างไว้นานมากๆแล้ว แต่ก็ยังมีคนเข้ามาส่องรหัสอยู่นะครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาปิดเป็นส่วนตัวหรือเปล่า หรือไม่ก็เป็น UID ที่ทิ้งร้างจริงๆนั่นแหละ ส่วนประวัติการเล่น rank ของเขานะครับผมสูงสุดก็น่าจะเป็น rank Silver นะโอ้โหถือว่าเป็น rank ที่ต่ำมากๆ ซึ่งก็ไม่รู้แหละเขาก็อาจจะไม่ค่อยชอบไต่ rank ก็ได้เนาะอาจจะชอบเล่นโหมดทั่วไปโหมดบันเทิงอะไรแบบนี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการไปตามหาผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเมื่อ 7 ปีที่แล้วนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างทุกคนคิดเห็นกันยังไงบ้างกับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่าเอ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะคือผ่านไป 7 ปีเขาก็ยังใช้ชื่อเดิมอยู่ แล้วตัดภาพมาที่ตัวผมเองนั้นเปลี่ยนไปหลายชื่อมากนะครับผมตั้งแต่เล่นมาแรก ๆ เลย <laughs> ซึ่งผมก็อยากจะถามคุณผู้ชมเหมือนกันนะครับว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่ไม่เคยเปลี่ยนชื่อเลยตั้งแต่เล่น ROV ยุคแรก ๆ มาจนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็ยังเล่นอยู่ก็คอมเมนต์บอกมากันได้นะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าแต่ละคนนั้นยังใช้ชื่อเดิมๆตั้งแต่ยุคแรก ๆ หรือเปล่า เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วย แล้วไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย